สวัสดีครับ T biomass Carbon ขอเสนอ T biomass Carbon Mark หก เครื่องอัดถ่านที่ เหมาะสำหรับงานอุตสาหกรรม สำหรับเราที่สุดนะครับ สี่ห้า ปีที่แล้วเนี่ยเราได้ทำการเปิดตัว T biomass Carbon Mark ห้า ซึ่งโมเดลนั้นก็รันสร้างรายได้ให้เรามาต่อเนื่อง ถึง สี่ห้า ปีนะครับ เรื่องราวของมันก็ถูกบันทึกไว้แล้ว ว่ามันเป็นเครื่องอัดถ่านที่มีประสิทธิภาพสูง ซึ่งการออกแบบของเราเนี่ยเราก็จะเน้นการผลิตที่มีความแตกต่างจากเครื่องอัดถ่านอื่นๆโดยการใส่ความคิดลงไปใส่ความสร้างสรรค์ ทางความคิดลงไปใส่จินตนาการลงไปแล้วก็ ใส่ความใส่ใจในการแก้ปัญหาจนได้ T biomass Carbon Mark หก ตัวนี้นะครับ ซึ่ง T biomass Carbon Mark หก ตัวนี้จะมีจุดเด่นๆอยู่หลายประการนะครับเดี๋ยวก็จะมา present กันตรงนี้ ซึ่งโมเดลนี้ <coughs> จะแบ่งแยกย่อยออกเป็นสองโมเดล โมเดลที่หนึ่งก็คือโมเดลที่เห็นอยู่ข้างๆนี่แหละครับ เป็นระบบการทำงานที่รองรับไฟสามร้อยแปดสิบ แล้วก็เป็นระบบการทำงานที่ ทำให้เกิดการซ่อมบำรุงที่ง่ายที่สุด เพื่อให้โอเปอเรเตอร์หรือว่าคนที่ใช้ ที่ทำงานกับมันเนี่ยนะครับจะมีความ สะดวกในการทำงานมากที่สุดซึ่งก็จะเป็นตัวนี้ ส่วนอีกตัวนึงนะครับก็จะเป็น ระบบที่ใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์ในการควบคุมซึ่งตัวนั้นจะมีการควบคุมพารามิเตอร์ต่างๆของตัวเครื่องนะครับ ซึ่งตัวนั้นจะมีประสิทธิภาพ ที่เหมาะสมกับงานอีกประเภทนึง นะครับแต่ว่าในระดับที่เราจะ present กันวันนี้ก็คือเป็น ตัวมาตรฐานตัวนี้ ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ เดี๋ยวดูที่ตัว body ก่อนนะครับ T biomass Carbon Mark หก ตัวนี้จะสามารถบรรจุ หัวอัดนะครับ หัวอัดชุดนี้ ได้อย่างน้อยก็สองหัว ก็คือ หัวหนึ่งติดตั้งตรงนี้นะครับและถ้าใครมีความต้องการเนี่ยก็จะสามารถติดตั้งตรงนี้ได้อีกเพราะฉะนั้นกำลังการผลิตของหนึ่งหัวนะครับจะมีกำลังผลิตอยู่ที่ ประมาณนะครับสองตันต่อวันเพราะฉะนั้นถ้าบรรจุไปสองหัวเนี่ยเครื่องนี้จะมีประสิทธิภาพที่สี่ตันต่อวัน ในกรณีที่ทำงานเต็มที่นะครับครบเวลา แล้วก็ตัวถังบรรจุนะครับจากเดิมเนี่ยมันจะมี ตัวเพลาอยู่แค่หนึ่งเพลานะครับตัวนี้จะมีสองเพลา ซึ่งใช้สำหรับการเตรียม วัตถุดิบที่เราใส่เข้าไปเนี่ยให้มันเหมาะสมกับการอัด ให้มีความชื้นที่เหมาะสมให้มีขนาดที่เหมาะสมก่อนที่จะป้อนเข้าไปที่หัวอัด นะครับซึ่ง ก็สามารถที่จะแก้ปัญหาอะไรได้หลายๆอย่างนะครับ โครงสร้างทำจากเหล็กที่แข็งแรงแน่นอนนะครับ แบริ่งทุกตัว อยู่ในระดับที่เหมาะสมกับการใช้งานทนทานแน่นอนนะครับ ระบบตัดเนี่ย มาถึงระบบตัดนะครับ ระบบตัดเนี่ยจากเดิมที่ใช้ รูปแบบเดิมที่เห็นนะครับ ก็จะเปลี่ยนมาเป็นโมเดลของกระบอก pneumatic ที่เป็นโมเดล เอ็ม จี พี เอ็ม นะครับ ซึ่ง กระบอกชนิดนี้จะสามารถที่จะ ให้ความพอดีกับการตัดได้ในระดับของมันนะครับ ให้ความแม่นยำได้เหมือนเดิมนะครับ เซนเซอร์ใช้เซนเซอร์แบบ tube beam นะครับ เป็นลำแสงที่ใช้ตัดกัน ก็จะมีตัวส่งกับตัวรับ เพื่อที่จะ ทำให้ความแม่นยำในการตัดสูงที่สุดนะครับ การปรับไม่มีอะไรมากมายเท่ากับตัว Mark ห้า นะครับ เพราะว่าในการปรับเนี่ยในกรณีที่เรา ทำไปใช้งาน ซึ่งผมเชื่อว่าเจ้าของกิจการหลายๆท่านนะครับ อาจจะไม่ได้ใช้ด้วยตัวเอง อาจจะไม่ได้มาลงมือทำด้วยตัวเอง อาจจะมีการจ้างพนักงาน ไอ้เจ้าตัวเครื่องตัวนี้มันมีการปรับสำเร็จรูปมาแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะช่วยให้การทำงานเนี่ย ไม่ต้องใช้ทักษะของพนักงานสูงมากนะครับ อย่างอื่นก็มีความแข็งแรงทนทานเหมือนเดิมนะครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของตัวนี้ก็คือตัวสกรูนะครับ ตัวสกรูอัดเนี่ยจะเป็นเทคโนโลยีที่ถูกพัฒนามาจากตัว Mark ห้า นะครับ ซึ่งเดิมเนี่ย Mark ห้า เนี่ย มันจะทำงานประหนึ่งว่ามีสกรูอัดสองตัวทำงานอยู่พร้อมๆกัน แต่ตัวนี้นะครับด้วยเทคโนโลยีที่เราพัฒนาด้วยวิธีการที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ย มันจะ ทำให้เราเนี่ย สามารถเปรียบเทียบได้ว่ามันกำลังมีสกรูอัดทั้งหมดสี่ตัวทำงานอยู่ด้วยกัน ในการทำงานหมุนแค่ครั้งเดียว และความเร็วรอบนะครับก็จะทำงานค่อนข้างต่ำถ้าเกิดใครที่เป็นมืออาชีพด้านการผลิตถ่านแท่งเนี่ยจะรู้ว่า กำลังอัดและความร้อนที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะส่งผลต่อตัวคุณภาพของถ่านยังไง ซึ่งกำลังอัดที่มากเกินไป แล้วก็ความร้อนที่มากเกินไปเนี่ยมันจะส่งผลต่อโครงสร้างของตัวถ่านนะครับการอัดถ่านออกมาเนี่ยนะครับมาเล่าเป็นเกร็ดกันเล็กเล็กๆสักนิดนึงก็คือ ในกรณีที่เราอัดด้วยความหนาแน่นสูงเนี่ยนะฮะ สูงจนแน่นมากๆเลยความหนาแน่นสูงที่สุด คือมันมันดีในสายตาของเรานะครับมันดีในความรู้สึกของเรามันดีในรู้สึกของคนอัด แต่มันอาจไม่ตอบสนองโจทย์ในการใช้งานของผู้ของผู้ใช้งาน เนาะเพราะว่า บางครั้งเนี่ยการที่จะทำเครื่องให้มีกำลังอัดสม่ำเสมอพอดีและยาวตั้งแต่เช้าไปจนถึงเย็นเนี่ย เจ้าสกรูตัวนี้ตอบสนอง โจทย์ในข้อนี้ได้แน่นอน เพราะว่ามันมีระบบการทำงานที่ถูกปรับมาแล้วอย่างพอดีนะครับ การทำให้เครื่องมันอัดได้แน่นที่สุดเนี่ยหนาแน่นความหนาแน่นสูงจนจนมีไอน้ำขึ้นมาเลยเนี่ยมันทำไม่ยากนะครับแต่การทำให้มันพอดียากกว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อตอบสนองเรื่องการขายนะครับเพราะว่า ในตลาดบางกลุ่มเนี่ย เราจำเป็นจะต้องให้สินค้านั้นนะมันมีคุณภาพที่เสถียรแล้วก็ ตรงกับการใช้งานมากที่สุด เพราะนั้นเจ้าสกรูตัวนี้ ของระบบของเราเนี่ยนะครับจะตอบสนองได้ดีที่สุดสำหรับเราเองนะครับ ก็ เป็นการ คิดค้นและก็พัฒนาของตัวผมเอง นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวดูด้านล่างนะครับ ตัวนี้จะออกแบบมาให้ใช้กับมอเตอร์เพียงอย่างเดียวนะครับ สำหรับแท่นบริเวณนี้ไม่สามารถติดตั้งเครื่องยนต์คูโบต้าได้ หรือเครื่องยนต์ทางการเกษตรก็คือจะใช้ได้สองอย่างก็คือ รถแทรกเตอร์สามารถต่อกับเพลา พี ที โอ ด้านหลังได้เลยนะครับแล้วก็ใช้มอเตอร์วางลงตรงนี้ นะครับ ซึ่งมอเตอร์ที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นมอเตอร์ที่มีขนาดสิบแรงม้า เจ้าเครื่องตัวนี้นะครับมันมีความสามารถในการที่จะบรรจุหรือมีการปรับ ให้ประสิทธิภาพในการทำงานของมันสูงขึ้นสามารถรองรับมอเตอร์ได้ถึงยี่สิบแรงม้า ก็คือ เจ็ดจุดห้า กิโลวัตต์แล้วก็ประมาณสิบห้ากิโลวัตต์โดยประมาณนั้นนะครับ ซึ่ง รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ใช้มอเตอร์ เจ็ดจุดห้า กิโลวัตต์หรือว่าสิบแรงม้า ก็จะมีการปรับสกรูแบบนึง แต่ถ้ากรณีที่เราต้องการที่จะใช้ มอเตอร์ที่โตขึ้นก็จะมีการปรับอีกแบบนึงกำลังการผลิตก็จะแตกต่างกัน เพราะนั้น เราเผื่อไปถึงยี่สิบแรงม้าแต่เราใช้งานมันจริงๆแค่ที่สิบแรงม้า เพราะนั้น ยังไงความแข็งแรงมันเหลือเฟืออยู่แล้วฮะ สำหรับชุดรับแรงอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ เป็นแบบที่มีความคงทนมากๆอยู่แล้วเพราะนั้นตัดปัญหาเรื่องนี้ไปได้นะครับ โครงสร้างในส่วนอื่นๆก็จะมีนี่นะฮะ ชุด control นะครับชุดกล่อง control ตัวนี้ ในรุ่นที่เป็น ระบบ วงจรไฟฟ้าแบบธรรมดาเนี่ยนะครับจะเป็นอุปกรณ์ที่มีความคงทนแข็งแรงแล้วก็มีระบบระบายความร้อนอะไรต่างๆสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับใช้ไฟฟ้าสองร้อยยี่สิบเสียบเข้าไปเลยให้กับ power supply นะนี่จะมี power supply อยู่ จ่ายเข้าไปก็ จะแปลงกระแสให้เป็นกระแสที่แรงเคลื่อนต่ำแล้วก็เอาไปใช้งานนะครับแต่ว่าในรุ่นที่เป็นรุ่นที่ ใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์เนี่ยควบคุมเนี่ยก็จะมีขนาดใหญ่กว่านี้ ซึ่งมันจะมีการปรับอะไรหลายอย่าง ซึ่ง condition ของตัวนี้นะครับก็ถือว่าตอบโจทย์สำหรับการใช้งานในระดับที่ เป็นโรงงานอุตสาหกรรมอยู่แล้ว ซึ่งเราก็คาดหวังว่าตัวนี้จะออกมาแล้วก็ตอบสนองซึ่งกำลังการผลิตของเรา ซึ่งตัวผมเองเนี่ยผมสร้างเครื่องตัวนี้ขึ้นมาเองเพราะฉะนั้นในการที่ผมจะขยายกำลังการผลิต ย่อมจะสามารถที่จะขยายได้ได้โดยไม่ ได้โดยไม่จำกัดเลยนะเพราะว่า เราเองเนี่ยเรา ทำเอง แล้วก็มีความเข้าใจทั้งหมดอยู่แล้วนะครับด้านหลังมีโล่สายพานมี ชุดฝาครอบมีโครงสร้างต่างๆที่แข็งแรงสมบูรณ์อยู่แล้ว เพราะนั้นก็ เป็นคุณสมบัติที่ดีสำหรับ เครื่องตัว Mark หกตัวนี้ที่จะทำการ พัฒนาให้ ระบบการผลิตถ่านอัดแท่งของของเราเองเนี่ยนะครับมีประสิทธิภาพมากขึ้น ซึ่งก็คาดหวังว่า ผลงานที่เรานำเสนอออกไปเนี่ยมันก็จะ เป็นแนวทางสำหรับใครหลายๆคนที่กำลังคิดที่จะสร้างเครื่องขึ้นมาหรือว่า คิดที่จะ เข้ามาประกอบกิจการประเภทนี้นะครับ ซึ่ง ทาง T biomass carbon เองเนี่ยเป็นผู้ผลิตถ่านที่ผลิตถ่านมายาวนานเลยแหละครับ กับเวลาที่เราใช้มาเนี่ยจากการ present ครั้งแรกนะเมื่อประมาณห้าปีที่แล้วหน้าผมก็ยังไม่แก่ขนาดนี้แต่ตอนนี้ ผ่านมาห้าปีเครื่องนั้นใช้ไม่มีปัญหาอะไรนะพัฒนาตัวใหม่มา present อีกครั้งนึง ด้วยรูปแบบการ present แบบเดิมแต่สิ่งที่มันเปลี่ยนไปแน่ๆก็คือประสบการณ์ที่เรามากขึ้นแล้วก็ หน้าที่แก่ลง <laughs> อะไรประมาณนั้น